สูง หนา สวย เก๋ เท่ มีสไตล์ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำกับสินค้าใหม่ตรงหน้านี้ของผมเลยนะครับ เป็นรองเท้าไฟลอนหัวปิดนะครับ มีความสูงนะครับ มีความนิ่ม หัวปิด หน้าตามีความกิ๊บเก๋ยูเลกากับการที่มีอุปกรณ์อะไรตกแต่งอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าที่เข้าใหม่กันที่ร้านโอโซนตรงนี้ให้ดูนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 แล้วก็รุ่นที่ 3 นะครับ มาที่รุ่นแรกกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะฮะอ้าวให้ดูแบบกันใกล้ๆก่อนนะครับ รัดส้นได้นะครับ จะรัดหรือไม่รัดก็ได้นะครับ หัวปิดนะครับ แล้วก็หน้าตาเนาะนี่เป็นเพชรนะครับ กิ๊บเก๋ยูเลกามากๆนะครับ แล้วก็มีความนิ่มมีความสูงนะครับ สูงเท่าไหร่นะครับ สูงเท่าไหร่ ไม่ใช่สูงเท่าไหร่ตรงนี้นะ <laughs> 7 เซนติเมตรครับ 7 เซนติเมตรครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใส่รุ่นนี้เนี่ยจะเสริมความสูง up ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะวัดจริงๆแล้วเนี่ยขอบมัน 7 แต่ว่าผมว่าความสูงจริงๆด้านในเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5เซนติเมตรนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ สูงเท่ากันหมด5เซนติเมตรเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเสริมความสูงรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เอาละฮะอันนี้มีอยู่ทั้งหมด2สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีครีมนะครับ ด้านหน้าก็สามารถมีรูระบายอากาศด้วยนะครับ นี่คือรุ่นที่1นะครับ รุ่นที่2บางคนบอกว่าหน้ามันปิดเยอะไป อยากจะให้มันมีอากาศระบายบ้างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ หน้าตาจะมีความเว้าตรงนี้นิดนึงนะครับ ทั้งสีดำแล้วก็อันนี้เป็นสีครีมนะ เป็นสีครีม แต่ว่าจะครีมอ่อนกว่ารุ่นนี้นิดหนึ่งนะครับ นะครับ สูงเท่ากัน หนาเท่ากัน หน้ามีความ น้อยกว่ารุ่นเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นลวดลายดอกไม้นะครับ อันนี้คือรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 ก็คือสีม่วงตัวนี้นะครับ ม่วงพาสเทลนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเนื้อไฟลอนนะ ทนน้ำแบบสุดๆเลยนะครับ แต่จะไม่ทนอย่างเดียวก็คือไม่ทนแดด คือถ้าเกิดว่าใครไปจอดตากแดดอยู่เป็นวันเป็นคืนเนี่ย รับรองเลยว่าหด คุณเคยเจอเหตุการณ์นี้มาอยู่บ้างนะครับ เอาละครับ ทั้งหมด 3 รุ่นนี้นะครับ สนนราคาเพียงแค่คู่ละ 239 บาท ติ๊ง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  <laughs> มีเบอร์ตั้งแต่เบอร์36 จริงๆ 35 ก็ใส่ได้นะครับ จนถึงประมาณสัก 40 นะครับ เอาละฮะ ใครที่สนใจอยากจะมาลองใส่มาลองดูมาซื้อมาอุดหนุนพ่อค้าคนนี้นะฮะที่ร้านโอโซนนะครับ ก็ยินดีนะครับมาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ก็ inbox มาได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์ที่ตรงนี้ได้เลยครับปิ้ง @ozone88 นะครับ อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับ แล้วก็ทักแชทมาได้นะครับ ส่วนค่าจัดส่งเนี่ยขอคิดเป็นแบบเหมาๆแล้วกันนะครับ 40 บาทนะครับ 1 คู่ก็ 40 บาท ซื้อ 5 คู่เลยนะครับก็ 40 บาท ถือว่าเป็นแบบเหมาๆแล้วกันนะครับเอาละฮะใครที่สนใจก็ทักไลน์มาได้เลยทัก Facebook มาได้เลยนะครับหรือมาดูหน้าร้านมาลองใส่ ของจริงกันได้ที่หน้าร้านเลยวันนี้ล่ำลากันไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับการแนะนำสินค้าเข้าใหม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย